วันนี้เปิดศักราชมานะคะ ก็ทำให้อสังหานั้นนะในการลงทุนนั้นมีหลายตัวที่เปลี่ยนไป วันนี้มาดูการจัดอันดับอสังหากันค่ะ ว่าตัวไหนขายดีนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามกันค่ะ ก่อนที่ติดตามรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะเพจครูไออสังหาค่ะมาติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ 3 อันดับนะ ซึ่งบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะ อันดับที่ 1 อสังหาที่ขายดีตอนนี้ เป็นอะไร คือแหมมาแบบนะแซงทางโค้งนั่นคือเป็นเรื่องของที่ดินนั่นเองนะคะ คุณเห็นไหมคะว่ามีโควิดมาอีกระลอกหนึ่งทำให้ที่ดินนั้นเป็นที่ต้องการของนักลงทุน เพราะว่าล่าสุดนะคะที่มีนักลงทุนนะคะมาลงทุนนั่นก็คือว่า เขาซื้อที่ดินไปเพื่อทำร้านอาหารนั่นเอง คุณเห็นไหมคะ ว่าวันนี้ใครหลายๆคนต้องการที่ดินไปเพื่อประกอบธุรกิจนั่นเอง โดยเฉพาะการทำร้านอาหาร อันนี้ฮอตฮิตที่สุดนะคะ นั่นคืออันดับที่ 1 ไปดูอันดับที่ 2 กันเลยนะ อันดับที่ 2 ยังคงเป็นในเรื่องของบ้านเดี่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้คนนะทำงานกันที่บ้านนั่นเอง และอันดับที่ 3 เป็นเรื่องของโรงแรมนะคะที่ตอนนี้ก็ราคายังคงเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด และ นักลงทุนเขาเรียกว่าทำการช้อนซื้อเอาไว้เพื่อที่จะพอนะคะคือง่ายๆเลยหลังโควิดปุ๊บเนี่ยแน่นอนธุรกิจโรงแรมนั้นรุ่งพุ่งแรงอย่างแน่นอน